แพทแพทนะพาวเวอร์แพท
แพท
คือจริงๆกับพี่แพทเขาไปอัดรายการตีสิบเสร็จเราก็แบบเราชื่นชอบเขาอยู่แล้ว เพราะในยุคของเขาก็คือยุคของเราแหละ
อืม
nineties ใช่ไหมคะ เราชื่นชอบเขาอยู่แล้ว เสร็จหลังจากนั้นเขาก็มีข่าวเราก็ติดตามมาตลอด ทีนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอะที่ได้เจอ แล้วเรามีโอ้โหเราอยากเจอเขาตัวเป็นๆอยู่แล้วว่า สิบหก ปีที่เขาอยู่ข้างในเขาเป็นยังไงนะเขาดูแลตัวเองยังไงทำไมแบบ แล้วพอเจอได้เจอความคิดเขาทุกอย่างคือเรายิ่งชอบเขาไปใหญ่เลยทีนี้ด้วยความที่แบบทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าแบบ
ค่ะ
ฉันว่าก็คือมีความคล้าย
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจริงหรือเปล่า
ใช่
เรามองผ่านๆแล้วก็ช่วงครั้งแรกที่เขาออกมาเลยนะคะ ช่วงที่ผมสั้นอะตอนแรกยังตกใจเลยว่าอ่ะนึกว่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อของน้องเออมันก็คล้าย แล้วพอมาเจอตัวจริง ๆ เลยอะก็แอบคล้ายแบบแวบๆ
อืม
อืม
หลายๆคนที่แบบเพิ่งเคยเจอทุกคนก็เหมือนกันแล้วแบบอ่ะเนทลองไปถ่ายรูปหน่อยสิว่าคล้ายไหมพอลงเท่านั้นแหละ ทุกคนคิดเห็นเหมือนกัน
อืม
อืม
ว่ามีความคล้ายมี
เออ
เออ
ความคล้ายกับพ่อของน้องเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ
ค่ะ
อืม
ืม
อา คนก็จับว่าแบบจิ้น ๆ กันสุด
ก็เลยกลายเป็นว่าน้องอะบ้าไปคล้ายเขา
เออ
เออ <chuckles>
อะไรประมาณอย่างนั้นทรงทรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ยังแบบเลขาเขาจะบอกเลยว่าถ้าแบบพี่แพทเนี่ยเขาผมยาวกว่านี้อีกนิดมีความคล้ายกว่ากว่าอีกแบบเหมือนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
อืม
ืม
จิ้นอะบอกเลยว่าจริงๆอะเข้าใจได้คือพอเราลงไปแล้วตัวเราเองพอเราลงเราถ่ายเรายังตกใจเลยว่า
เหมือนที่
อ่ะคุณแบบได้อยู่
<laughs>
แล้วก็เออก็เข้าใจพอเราอ่านคอม
เออ ๆๆ
เออ
เมนต์ทุกคนก็เหมือนแบบฉันว่าเหมือนฉันว่าคล้ายยัง
อืม
เออ
ไงสิ
อืม
แพทแพทแพทไงแล้วแบบเอางี้อยากให้ทุกคนไปลุ้นในรายการ
เออ เออ
เออ
เราถามให้ละ
อืม
ว่ามันเป็นไปได้ไหม
เออ
เราถามให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นไปได้ไหมถามอีก
เออถามเลยเป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดมีแบบว่าคนจะมาส่งมาจีบอะไรอย่างเงี้
เป็นไปได้คืออะไรคะ?
เออ
อา
ย ซึ่งคำตอบก็คือ
แต่ชาวเน็ตหลายคนก็เชียร์เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
<laughs>
คือจริงๆอ่ะแพทอะเข้าใจคือเหมือนอะอย่างเช่นพอพี่แพทอะไปไปไปสามแซ่บ
อืม
คนก็ลุ้นนะเนอะด้วยวัยด้วยอะไรด้วยอายุที่เขาไล่เลี่ยกันอ่ะพอมาเจอเราเผอิญจะมีความคล้ายต่างๆ
อืม
คนก็เชียร์อีก
คนก็เหมือนแบบเชียร์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แต่จริงๆแล้วแพทว่าคือพี่แพทอะเขาเป็นคนน่ารักไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะแบบเอ็นดู
อืม
ชื่นชอบเขา
ชอบแบบ
เออ
เขาคือ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อนะคะ
เออแต่ละ
พี่แพทจิ้นอย่างนี้แล้วคนของเราอ่ะเขาออกอาการไหมว่า
ไม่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 ค่ะเขารู้อยู่แล้ว
เออ
อืม
คือเขารู้อยู่แล้วว่ามันมันประมาณไหนมันคืออะไรแล้วตัวพี่แพทเองอ่ะเขาก็แพทเชื่อว่าเขาก็คงยังยังแค่จิ้นแหละตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ได้อยากมีใครนะช่วงเวลา
อืม
อืม
และอีกยาวไกลด้วย
เออ และ
ก็คือเป็นเป็นเป็นจิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็น่ารักดี
อืม
คุณแฟนเราแซวไหมคะ?
คุณเอ่อ best friend ได้ best friend
<laughs>
สวยมาก
สวยมากคุณ
เออ ๆ ๆ
best friend เขาไม่เขาเฉยๆอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยอะไรเงี้ยเหมือนเราเคลียร์กันชัดเจนแล้วว่า
อืม
เธอเราก็คืองานของเราแล้วเราก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเธอจะห้ามให้เราแบบไม่เป็นแบบนี้เราทำไม่ได้
อา
อืม
อืม
นี่คือ nature ของฉันจ้ะ
อืม
อา เมื่อกี้คือยังเป็น Best friend เหรอคะ?
Best friend
ยังไม่ใช่แฟน
เราจะใช้คำนั้นค่ะ เราจะใช้คำนั้นได้ต่อเมื่อวันที่เราได้แต่งงานกัน
อ๋อ อ้าว แต่งงานก็ยังเรียกแฟนอยู่
คืออาได้สิคะคือเราอะเรารู้สึกว่าณตอนเนี้ย
ไม่เรียกว่า
สมมติ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยข้างหน้าเราจะอยู่กับใครสมมติเราแบบอ้ายแฟนแฟนแฟนเอาแล้วเลิกกันแล้วลูกอะ
จะเป็นยังไง? อา
อืม
เอาตายแล้วมาอ่านข่าวคนนั้นก็แฟนคนนี้ก็แฟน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 เต็มไปหมดแพทก็เลยคิดว่าไม่
เต็มไปหมด
เอาให้ถ้ามันวันหนึ่งมันจะจบลงท้ายกันได้แต่งงานกันได้ร่วมชีวิตกัน
อืม
เราค่อยยืนยันว่าคนเนี้ย ใช่
เออ
ลูกก็ไม่ต้องสับสน
อืม
เพราะ
อืม
อืม
ลูกก็ยังเข้าใจว่าอ่าเขาคือ best friend ของแม่
อา
อา
เราก็เออ best friend ก็คือ best friend
อืม
แสดงว่าทุกวันนี้เบสเออ
<chuckles>